สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะสามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีนะคะ สวัสดีชาวสองของเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดไพ่เอาไว้แล้วนะ พลังงานของชาวราศีธนูนะคะ อ่า เหมือนคุณเพิ่งตัดจบนะคะ กับใครสักคนหนึ่งมานะคะ อ่า นะ มันมีการจบการพังกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนกับคุณก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าตอนนี้เขาแบบติดต่อคุณมานะคะ ยังสื่อสารกับคุณอยู่อาจจะมีการแบบเหมือนอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ คุณก็อยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาอยู่นะคะ ว่า ว่าจะให้โอกาสเขาดีไหมนะคะ อ่า คุณ คุณจะเริ่มต้นใหม่กับเขาดีไหมนะคะ คุณก็ยังคิดมากอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นั่นแหละนะคะ ที่เห็นนะ อืม คุณยังมีเยื่อใยกับเขาอยู่ แต่ก่อนหน้านี้ มันมีการตัดจบกันไปเลยอะค่ะ นะ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ อ่า คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ เมถุน ตุลกุม ชาวราศีธนูด้วยกันก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาลก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ มาดูหน่อยค่ะว่าคุณเจออะไรมาบ้างคะ ชาวราศีธนู คุณเจออะไรมาเอ่ย เด็กถือถ้วยนะ อ่ะ คุณไปทุ่มเท คุณไปรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งนะคะ มากๆนะ อ่า หกดาบนะคะ The Star คุณค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ สถานะทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ คาดหวังนะคะ อาจจะมีอุปสรรค มีความยากใน ในการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์แหละ แต่คุณเนี่ยทุ่มเทมากๆเลยนะคะ เออ คุณอาจจะ support เขาด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อืม คุณรักเขาค่ะ รู้สึกดี รู้สึกว่าคนคนนี้แหละนะคะ คนที่เราอยากที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เกิด Hangman ขึ้นมาคืออะไรคะ Hangman หยุดความสัมพันธ์กันไปหรือเปล่า Hangman คืออะไร สามเหรียญนะคะ ถ้วย อืม ก็ มีเกณฑ์ที่ใครสักคนหนึ่งอาจจะคุยกับคนเก่าๆ เขาอาจจะกลับไปคุยกับคนเก่าก็ได้นะ อืม นะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของวัยหรือเปล่า ความต่างหรือเปล่า เป็นอุปสรรคในปัญหานะคะ อันนี้เป็นกรณีแรกนะคะ เพราะเป็นพลังงานรวมนะ นกขออ่านแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณอาจจะไปรู้นะคะ ว่าเขากลับไปคุยกับ คนเก่านะคะ มีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามามีผลในความสัมพันธ์ค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณแค่คนเดียวค่ะ ก็เลยเกิดปัญหาทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึก ท้อแท้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ก็อาจจะมีการตัดจบกันเลยแบบกระทันหันก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่า ธนูคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธนู คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ The Magician ค่ะ The Wheel ค่ะ อืม สองดาบ คือถ้าเขาพยายามที่จะกลับมานะ ตอนนี้คุณก็สับสนนะคะ ห้าสิบห้าสิบ จะให้โอกาสเขาดีไหมนะคะ เออ คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่จัดการไม่เคลียร์ตัวเองในเรื่องของอีกคนนึงนะคะ คุณก็ คุณก็อาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ แปดดาบ คุณก็เจ็บกับเขามากๆนะ คนคนนี้ คุณยังรักอะค่ะ แต่ใจคุณก็อยากจะ move on แต่มันก็ติดอยู่นะคะ ยัง ยังไปไม่ได้นะ ยังรักเขาอยู่เลยนะคะ สามถ้วย คิดถึงนะคะ ใจหนึ่งก็อยากให้โอกาส ใจหนึ่งก็แบบเหมือนกับว่าเจ็บมากๆนะ บางท่านบางคนก็คือคนมันเจ็บอะเนาะ ก็ ก็ยังทำใจไม่ได้นั่นแหละ ก็ทั้งเจ็บทั้งรักนะคะ ในตอนนี้นะ อืม ถ้าเขา จะกลับเข้ามาจริงๆ คุณอาจจะต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเขาเองอะนะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับธนูคะ คนคนนั้น เก้าเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญ เขาก็ไม่อยากปล่อยคุณไปแหละนะคะ ด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่ดีนะคะ เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ อ่า เขาก็ยังอยากมีคุณในชีวิตนะคะ ยังอยากที่ จะอยู่ใกล้คุณอะ อยากมีคุณอะนะ มันไม่อยากเสียคุณไปเนี่ย คือตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาน่าจะอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อยากจะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เจ็บปวดเช่นกันนะคะ กับความสัมพันธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อืม ขอดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็ดเหรียญ The Hierophant เขาอาจจะคิดอยากจะขอให้คุณแบบให้โอกาสเขาอะนะ อืม ในวันที่คุณไม่อยู่คุณหันหลังให้กับเขาไปเขาเจ็บมากๆนะคะ คนคนนี้นะ อืม หรือเขาอยากขอโทษก็ได้นะ ถ้าเขาทำร้ายคุณนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม ทีนี้มาดูว่าเขาอยากบอกอะไร อยากบอกอะไรชาวธนูคะ อืม เด็ก เก้าถ้วย โอ้ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกค่ะนะ เขาอยากบอกอะไรคุณ คือตัวเขาเองเนี่ย อืม The Hermit อืม เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เขาทำอะไรลับหลังคุณไปเนี่ย เขาเหมือนกับ เออ เขาอาจจะลืมนะคะ ลืมตัวหมายถึงว่า อาจจะทำเพราะความสนุกสนาน หรือว่าทำด้วยแบบไม่คิดอ่ะ เออ ที่ถ้าเขากลับไปคุยกับคนเก่านะ เออ ก็คือเขา เขาอาจจะคุยเพราะว่า เนี่ย ไม่ได้คิดอะไรเยอะ หมายถึงว่าไม่ได้คิดก่อนที่จะทำอะค่ะ เออ ตอนนี้อาจจะคิดได้แล้วในวันที่จะเสียคุณไปเนี่ย อืม สิ่งที่เขาคิดได้ก็คืออาจจะรู้แล้วว่าตอนเนี้ย นะ คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน ก่อนหน้านี้อาจจะเหมือน รักความสนุกนะคะ อยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการแอบไปกลับไปคุยกับคนเก่าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ อืม สิบถ้วยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขาเลือกที่จะมีคุณนะนะ สองดาบ The Fool เขาอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่า เออ เลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะสับสนยังกลับไปคุยกับ คนเก่าของเขาอยู่ก็ได้นะคะ นะ ทีนี้มาดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ เดี๋ยวเราขอเก็บแล้วสับใหม่ดีกว่านะ เขาจะทำอย่างไร กับคุณคะ หนึ่งเหรียญค่ะ เนี่ยเขาจะมาขอโอกาสจากคุณจริงๆนะอืม อยากปรับความเข้าใจรู้แล้วว่าไม่ไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้นะคะรู้แล้วว่าคุณสำคัญแค่ไหนนะคะรู้แล้วว่าการไม่มีคุณมันเป็นยังไงนะคะ อืม ประมาณนี้เดี๋ยวขอดูว่าพัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงต่อคะ เก้าเหรียญเด็กดาบหกดาบนะคะก็มีการได้วนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เก้าถ้วยสองดาบ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะเขาเป็นเก้าถ้วยเนี่ยก็ ก็ต้องระวังว่าการกลับเข้ามาของเขานะคะเขาจะชัดเจนไหม หรือเขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไหมน้องมองว่าถ้าคุณจะให้โอกาสเขาจริงๆนะคะไพ่บอกว่าต้องให้เขาเคลียร์นะคะเนี่ยสองดาบอืมต้องให้เขาแบบ เคลียร์นะคะอย่ามีอะไรปิดบังคุณนะ อืมเพราะว่ากลัวว่าด้วยความที่เขาเป็นเก้าถ้วยเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย นะเขาอาจจะมีเรื่องของเนี่ยสองดาบสามดาบอีกนะคะ คุณต้องเคลียร์ก่อนที่จะให้โอกาสเขานะคะคนคนนี้นะ เจ็ดเหรียญค่ะความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อนะคะอืม The Lover ยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะแต่ข้อ คนคนนี้ก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะทำให้คุณปวดหัวอีกก็ได้ในเรื่องของรักซ้อนในเรื่องของการพูดคุยกับคนอื่นนะคะก็ คุณต้อง อาจจะต้องตกลงกับเขาก่อนที่จะให้โอกาสเขานะคะสำหรับ ชาวราศีธนูนะคะก็จบไปแล้วนะเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะธนูคนโสดคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณเองอ่ะเหมือนกับ อาจจะเพิ่งตัดจบกับใครมาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์เพิ่งจบ ความสัมพันธ์มามีคนเข้ามาหาคุณแล้วแหละนะคะคนใหม่ๆเข้ามานะ แต่คุณก็เหมือนยังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆที่เพิ่งตัดจบไปนะคะ นะคุณ เหมือนกับว่า อาจจะยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก่อนนะคะยังไม่พร้อมนะคะที่จะสานความสัมพันธ์ก็ได้นะช่วงนี้คุณอยากที่จะกลับมารักตัวเองก่อนนะคะหรือคุณยังมีใครอยู่ในใจอยู่ก็ได้นะสำหรับคนโสดอ่ะยังมีเยื่อใยอยู่นะ ขอดูว่าคนโสดคุณเป็นอย่างไรบ้างคะที่ผ่านมา คนโสดค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงคะ เก้าเหรียญ Judgment เด็กดาบ คือ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไปรับรู้ว่า อ้าว เราเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเหรอ หรือว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณไปรักไปถูกใจใครสักคนนะคะ แต่คุณไปรู้ความจริงมาว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยตัดจบหรือเปล่านะคะ เออ ตัดใจนะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะ ก็ นั่นแหละ ตอนนี้คุณ คุณยัง คุณยังไม่ได้ลืมคนคนนั้นหรอกนะคะ ต่อให้มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา คุณก็เหมือนกับยังไม่พร้อมด้วยนะคะ ทีนี้มาดูว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวธนู คนโสดนะ หลังจากนี้ The Fool โอ้ คุณก็จะทำใจได้นะ รู้สึกว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้จริงๆนะคะ คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกแย่ๆนะคะ อ่ะ คุณจะทำใจได้ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ อืม หกเหรียญนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ กรกฎพิจิกมีนนะ เอ่อ เข้ามา อ่า ทุ่มเทให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้ อาจจะเจอกันผ่านการเดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คือเขามีเสน่ห์มากๆอะ นกมองว่าอย่างนั้น จนคุณรู้สึกแบบ อ่ะ คือใจดีแล้วก็เป็นคน take care ดีขนาดเนี้ยนะ แล้วก็เพียบพร้อมขนาดเนี้ย ดูดีหน้าตาดีขนาดเนี้ย เออ คุณก็เลยรู้สึกมีความระแวงไม่ไว้ใจว่า อ้าว โสดเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เหรอที่จะไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คุณก็อาจจะมีความระแวง <laughs> อยู่บ้างนะคะ ด้วย ด้วยความที่คุณแบบ ก็อาจจะเคยเจอแบบนั้นมานะ เออ แต่ก็จะมีคนเข้ามานะคะ The Wheel of Fortune ไพ่บอกว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็นโชคชะตานะคะ นำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ พรหมลิขิตนะคะ The Lover นะ แน่นอนนะคะ คือถ้าเขาโสดเนี่ย คนคนนี้เป็นคู่ของคุณแน่นอน คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ชาวธนูนะ เซนส์ของคุณหรือการที่คุณแบบ เป็นคนที่ไม่ ไม่ได้ไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ กับคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย มันดีแล้วค่ะนะ คุณจะได้ไปเช็คเขาว่าเขาโสดจริงไหมนะ ถ้าเขาโสดจริงบอกเลยนะคะ คนคนนี้คือคู่ของคุณแน่นอนนะคะ นะ คุณและเขาจะตกหลุมรักกันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะ กับคนคนนี้นะ จะมีความหลงไหลซึ่งกันและกันน่ะ คือ ชอบนะคะ ชอบ กันและกันมากๆนะคะ ไม่แบบ ไม่มีอะไรเลยที่แบบว่าเออจะไม่ชอบนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียเหมือนจะรับกันได้นะคะ แล้วก็หลงไหลในกันและกันมากๆนะคะ คุณคนนี้นะ อืม ดึงดูดกันมากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ คนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรนะคะ เราอยู่กับใครแล้วสบายใจนั่นก็เป็นความรักที่แบบ อื้อหือ สุดยอดแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ